ลิเวอร์พูลจูเวนตุสรุมจีบกานาบรีแต่ว่าติดปัญหาค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างมหาศาลนะ อะไรยังไงเมื่องานนี้นักวิจารณ์เตือนสล็อตอย่าเลือกกองหน้าจากค่าตัวหลังฝืนใช้อิซัคทั้งที่เอกิติเก้นั้นฟอร์มดีกว่า อะไรยังไงครับคีแมนผลักดันให้มาตอสเตรียมรับงานคุมหงขาวนะ รุนนี่เตือนลิเวอร์พูลฟอร์มเป๋อาจจะร่วงยาวเหมือนแมนยูและก็สเปอร์ก็เป็นได้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว อะไรยังไงเมื่อคริสเตียนฟ็อกนะฮะผู้สื่อข่าวชื่อดังของบิล รายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลและก็จูเวนตุส ต่างยื่นมือเข้ามาทางด้านของฝั่งทาบทามแซนาบรีในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วแต่ว่าติดปัญหาใหญ่ก็คือค่าเหนื่อยระดับมหาศาลของตัวนักเตะที่ทำให้ทั้งสองสโมสรต้องชั่งใจอยู่อย่างหนักในครั้งนี้ซึ่งการนาบรีเองนั้นเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของบาเยิร์นมิวนิกหลังจากที่เซ็นสัญญาฉบับใหม่เมื่อปี 2022 ซึ่งก็กำลังจะหมดลงหลังจบซีซั่นนี้โดยเสือใต้ยืนยันชัดเจนแล้วว่าจะไม่มอบสัญญาในเงื่อนไขเดิมให้อย่างแน่นอนแม้ปีกทีมชาติเยอรมนีจะพร้อมยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อจะอยู่ในถิ่นอาริอันส์อารีนาต่อไปแต่การเจรจาที่ไร้ความคืบหน้าทำให้ลิเวอร์พูลและก็จูเวนตุสเข้ามาเช็คสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแข้งในวัย 30 ปีรายนี้ประจำการริมเส้นฝั่งขวาเป็นหลักและเมื่ออยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดยังคงเป็นตัวรุกระดับท็อปของยุโรปโดยที่ฤดูกาลนี้โชว์ความหลากหลายเล่นได้ทั้งซ้ายและก็ขวารวมถึงตรงกลางทำไปแล้วมากถึง 4 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จาก 15 นัดในทุกรายการโดยบาเยิร์นเองคงต้องพยายามที่จะเร่งต่อสัญญาฉบับใหม่แต่หากว่าภายใน 6 สัปดาห์ยังคงไร้ความคืบหน้าหงแดงและก็ม้าลายเองนั้นจะสามารถเปิดโต๊ะเจรจากับนักเตะได้อย่างเป็นทางการในครั้งนี้ทันทีเลยนะ อะไรยังไงเมื่อนักวิจารณ์เสียงเดียวกันชี้อาเน่สล็อตกำลังตัดสินใจผิดเพราะว่าให้อิซัคลงสนามแม้ว่ายังคงไม่ฟิตทั้งที่เอกิติเก้ฟอร์มแรงอย่างต่อเนื่องเตือนชัดเจนว่าหากว่ายังคงฝืนเลือกตามค่าตัวลิเวอร์พูลอาจจะเสียหายยิ่งกว่าเดิมในครั้งนี้โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งกระแสวิจารณ์กำลังถาโถมใส่อาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลหลังเกมที่หงแดงเปิดบ้านพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างหมดรูปไป 0-3 ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่สื่อและก็นักวิเคราะห์ชี้ชัดคือการเลือกตัวผู้เล่นแดนหน้าที่หลายฝ่ายเห็นว่ากุนซือชาวดัชเองนั้นกำลังตัดสินใจผิดพลาดอย่างน่าเป็นห่วงสำหรับที่ฤดูกาลนี้อูโกเอกิติเก้ทำผลงานโดดเด่นโดยยิงไปแล้วมากถึง 6 ประตูรวมทุกรายการและก็สร้างอิมแพคให้กับเกมรุกทุกครั้งที่ได้รับโอกาสในครั้งนี้แต่กลับถูกดรอปเป็นตัวสำรองกันอีกครั้งเกมล่าสุดขณะที่อิซัคถูกส่งเป็นตัวจริงทั้งที่เพิ่งหายเจ็บและก็ยังคงไม่ได้ลงเล่นให้กับทางทีมชาติแม้แต่นาทีเดียวนัดสุดท้ายของสวีเดนก่อนจะกลับมาที่สโมสร โดยคริส บัสคอมนักข่าวสายลิเวอร์พูลชื่อดังเป็นหนึ่งในคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นชัดเจนว่าเอกิติเก้ควรได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเพราะว่ากำลังในช่วงมั่นใจและก็มีส่วนร่วมกับเกมมากกว่าโดยขณะเดียวกันเองนั้นหลังจากที่ความพ่ายแพ้ต่อฟอเรสต์ลอร่าฮันเดอร์จากคณะของสกายสปอร์ตก็เปิดเผยมุมมองเช่นกันบอกว่าอิซัคแทบไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมและก็ไม่ควรจะถูกฝืนใช้งานจนสภาพในทีมยังคงไม่พร้อมเป็นแบบนี้ซึ่งบรรดาทางด้านของฝั่งนักวิจารณ์จำนวนมากเชื่อว่าสาเหตุที่สล็อตยังคงเลือกใช้อิซัคเป็นตัวจริงอาจจะมาจากค่าตัวระดับ 125 ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกและก็ทำให้กุนซือไม่อยากจะถูกมองว่าใช้เงินกองหน้าซื้อกองหน้าระดับสถิติไปแล้วกลับมาต้องนั่งสำรองทั้งที่ความจริงแล้วสภาพร่างกายของอิซัคยังคงไม่สมบูรณ์แบบ 100% หลายเสียงย้ำตรงกันนะว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการในเวลานี้ก็คือพลังงานและความดุดันในเกมรุกซึ่งเอกิติเก้ก็กำลังตอบโจทย์นั้นได้ดีขณะที่อิซัคควรจะได้รับการถนอมและก็ลงเล่นฐานะที่เป็นตัวสำรองลงไปก่อนจนกว่าจะฟิตกลับมาและก็ความเร็วในการจัดจังหวะและความมั่นใจจะกลับมาพร้อมเต็มร้อยในครั้งนี้ท้ายที่สุดแล้วผู้เชี่ยวชาญชี้ตรงกันบอกว่าการฝืนส่งนักเตะที่ยังไม่พร้อมลงตัวจริงไม่เพียงทำร้ายร่างกายตัวผู้เล่นเท่านั้นแต่ยังส่งผลเสียต่อทีมโดยรวมอย่างเห็นได้ชัดเจนและอาร์เน่ สล็อตต้องการตัดสินใจให้เด็ดขาดโดยเร็วตอนที่สถานการณ์ของลิเวอร์พูลจะยิ่งยากมากยิ่งขึ้นในช่วงโปรแกรมที่หนักกำลังจะมาถึงในครั้งนี้ อะไรยังไงเมื่อสื่อโปรตุเกสอาโบรารายงานข่าวบอกว่าเจเกนครอฟอดีตนายใหญ่ลิเวอร์พูลมีบทบาทสำคัญช่วยผลักดันให้วิกเตอร์มาสตอสอดีตทีมงานของเขาเองนั้นเตรียมที่จะเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของสวอนซีซิตี้ภายในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งมาตอสซึ่งก็ปัจจุบันคุมทีม CS มาริติโมใกล้ย้ายมารับงานในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเต็มทีแล้วหลังสวอนซีซิตี้กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นพร้อมกับจ่ายค่าสัญญาของเขาครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยอีกโดยการรายงานข่าวบอกว่าคล็อปมีส่วนร่วมในดีลนี้โดยผู้อำนวยการการกีฬาระดับโลกของเครือข่ายเรดบูลเป็นผู้แนะนำมาสตอสคนนี้ให้กับพนักงานของฝั่งสวอนซีเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นเคยทำงานร่วมกับคล็อปฐานะที่เป็นโค้ชที่ดูแลดาวรุ่งที่ถูกดึงขึ้นมาเล่นกับทางทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2019 ถึงปี 2024 ในครั้งนี้นั่นเองนะ อะไรยังไงเมื่องานนี้เวนโรนี่ออกปากเตือนลิเวอร์พูลแชมป์เก่าที่หล่นไปอยู่ถึงอันดับที่ 11 หลังชนะและก็แพ้เท่ากันที่ 6 นัด ชี้เกมรับมีปัญหาและอาจจะร่วงยาวเหมือนแมนยูหรือสเปอร์หากว่าไม่รีบดึงฟอร์มและก็เรียกความมั่นใจในทีมกลับมาเวนรูนี่เองอดีตยอดกองหน้าชาวอังกฤษกล่าวเตือนลิเวอร์พูลว่าต้องรีบเรียกสติให้ได้โดยไวไม่อย่างนั้นอาจจะเหมือนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อฤดูกาลก่อน ลิเวอร์พูลเองนั้นลงเล่นในช่วงซีซั่นนี้ฐานะที่เป็นแชมป์เก่าแต่กลับกลายเป็นว่าหลังผ่านไปแล้ว 12 เกมพวกเขาเองนั้นชนะกับแพ้อย่างละ 6 นัดจนตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 11 ของตารางคะแนนแล้วรูนี่เองก็เปิดเผยบอกว่าที่จริงแล้วลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีเป็นอย่างมากเพียงแต่ว่าตอนนี้นั้นพวกเขากำลังเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดพวกเขานั้นเป็นแบบนี้นั้นมาตลอดทั้งซีซั่นอยู่แล้วขณะที่ตอนต้นฤดูกาลที่พวกเขาชนะมาได้หมดนะฟอร์มของทีมก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักบรรดาคนที่เป็นผู้นำจำเป็นจะต้องเรียกขวัญและก็กำลังใจนักเตะภายในทีมกลับมาให้จงได้เพราะถ้าทำไม่สำเร็จจริงในครั้งนี้พวกเขาอาจจะต้องอันดับร่วงลงไปไกลเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับแมนยูช่วงเวลาที่ดูก่อนที่ผ่านมาและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อช่วงซีซั่นก่อนในครั้งนี้ได้เลยนะโดยสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดในครั้งนี้ก็คือทางด้านของทางฝั่งเมื่อคุณกำลังเจอกับช่วงที่เต็มไปด้วยปัญหาคือการกลับมาเล่นให้กับทางการมีทรงและก็มีความรัดกุมตอนนี้ลิเวอร์พูลมีช่องว่างให้กับทีมเล่นงานเยอะมากเลยนะและก็เป็นทีมที่คู่แข่งนั้นรับมือในครั้งนี้ง่ายจนเกินไป อะไรยังไงเมื่อลิเวอร์พูลเจองานยากแล้วเมื่อซุปเปอร์คอมพิวเตอร์เปิดเผยเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดเต็งหนึ่งมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางด้านของฝั่งออฟต้าผู้เชี่ยวชาญด้านสถิติฟุตบอล เปิดเผยผลทำนายล่าสุดของซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ว่าทีมไหนมีโอกาสจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2025 มากที่สุดหลังจบเกมการแข่งขันสัปดาห์ที่ 12 ในกลุ่มที่เป็นทีมลุ้นแชมป์โดยตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะฮะ 8 อันดับนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้อาร์เซนอล 29 แต้ม เชลซี 23 แต้ม แมนเชสเตอร์ซิตี้ 22 แต้ม อาร์เซนอลวิลล่า 21 แต้ม คริสตัลพาเลซ 20 แต้ม ไบรตัน 19 แต้ม ซันเดอร์แลนด์ 19 แต้ม บอร์นมัธ 19 แต้ม โดยล่าสุดซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออฟต้าคำนวณว่าแชมป์เก่าลิเวอร์พูลที่หล่นไปอยู่อันดับที่ 11 มี 18 แต้ม หลังแพ้ไปแล้ว 6 นัดจาก 12 เกมแรกร่วงจากเต็ง 3 ก่อนจะเบรกทีมชาติอยู่ที่ 8.89% ลงมาเป็นเต็ง 4 แล้ว ล่าสุดเหลือเพียงแค่ 2.42% เท่านั้น ส่วนด้านเต็ง 1 ที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ยังเป็นอาร์เซนอลแต่มีโอกาสสูงที่จะชูถ้วยเพิ่มอีกเป็น 76.14% ก่อนจะเบรกทีมชาติไปอยู่ที่ 65.49% ส่วนเต็ง 2 ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าโอกาสในการคว้าแชมป์ลดลงเหลือเพียงแค่ 14.11% ก่อนจะเบรกทีมชาติอยู่ที่ 19.43% หลังออกไปแพ้นิวคาสเซิล 1-2 พ่ายเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันในฤดูกาลนี้ โดยขณะเดียวกันเชลซีก็ขยับขึ้นมาเต็ง 3 แทนที่ลิเวอร์พูลโดยมีลุ้นเพิ่มเติม 3.46% ก่อนจะเบรกทีมชาติอยู่ที่ประมาณ 2.55% ในครั้งนี้เท่านั้น และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ